สำหรับหัวข้อในการรีวิวเต้ารับแนวตั้งมีแค่สามหัวข้อเองครับทุกคนแต่สามหัวข้อนี้รับรองได้ว่าเน้นๆได้ประโยชน์นะครับและอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในการเลือกซื้อหรือตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสวัสดีครับผมชื่อต้นนะครับและตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Keybaht ครับคลิปนี้ผมมารีวิวตัวเต้ารับแนวตั้งของแบรนด์ Vena ครับแบรนด์ Vena เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าสินค้าได้คุณภาพตรงมาตรฐานแน่นอนครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มกันที่เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของการเสียบคร่อมซึ่งเป็นประเด็นพูดคุยกันในกลุ่มไฟฟ้าหลายๆกลุ่มและในเพจผมบ่อยครั้งเหมือนกันครับและผมขออนุญาตตั้งคำถามหาสมอนะครับว่าการเสียบคร่อมในลักษณะนี้ถือเป็นการเสียบขาเดียวหรือไม่นะครับก็เป็นการทิ้งคำถามไว้สักเล็กน้อยนะครับเพื่อสมอเขาเข้ามาเห็นในคลิปนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ตัวเต้ารับแนวนอนกันปกติครับแต่พักหลังๆเนี่ยมักจะมีตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีเต้าเสียบงอเก้าสิบเกิดขึ้นนะครับและการใช้ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าสองอันพร้อมกันโดยการเสียบพร้อมกันสองอันเนี่ยมันทำให้เสียบไม่สนิทหนึ่งอันก็คือมันเกยกันนั่นเองตัวเต้ารับแนวตั้งก็เลยเกิดขึ้นครับโดยการหมุนการจัดวางตำแหน่ง แอล เอ็น จี ใหม่นะครับและด้วยการหมุนใหม่นี้แหละครับทำให้ตัว L และ N ของทั้งสองฝั่งนะครับมีถ้าเราเอาตัวเต้าเสียบเนี่ยไปเสียบตรงกลางมันทำให้เสียบคร่อมได้นั่นเองนะครับซึ่งของแบรนด์ Vena นะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะและได้ทำการออกแบบนะครับป้องกันการเสียบคร่อมไว้ให้เราแล้วนะครับแม้จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่เท่าที่ผมทราบและเห็นในตลาดนะก็เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่พูดถึงหรือเล็งเห็นเรื่องนี้อยู่นะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดวางตำแหน่งตัวนำภายในครับตรงนี้หัวข้อนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นจากภายนอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะต่อเนื่องจากข้อแรกนะเรามีการจัดวางรูปแบบ แอล เอ็น จี ใหม่นะครับก็คือตำแหน่งของมันใหม่ ทำให้การจัดวางตัวนำภายในเนี่ยต้องเปลี่ยนด้วยนะครับและบางแบรนด์นะครับเลือกใช้การจัดวางในรูปแบบที่มีการไขว้กันของตัวนำภายในนะครับซึ่งเมื่อไขว้กันเนี่ยมาตรฐานมก.เขาก็มีกำหนดระยะห่างของมันครับว่าควรมีระยะห่างประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของแบรนด์ Vena เนี่ยไม่ได้เป็นการไขว้กันของตัวนำภายในครับแต่เลือกที่จะจัดวางใหม่เลยนะครับก็คือจัดวางให้มีฉนวนกั้นครับทุกคนซึ่งมันมีข้อดีมากๆอยู่อย่างหนึ่งซึ่ง Vena เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอันดับแรกด้วยครับนั่นก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยงของปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับยกตัวอย่างนะครับอาจจะเห็นภาพได้ง่ายขึ้นก็คือเช่นมดเข้าไปทำรังภายใน หรือมีฝุ่นเกาะตามตัวนำต่างๆนะครับถ้าเกิดเราใช้ช่องว่างระหว่างอากาศนะครับตัวช่องว่างนั้นนะครับหากมีมดเดินผ่านเนี่ยช่องว่างที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานอาจจะเปลี่ยนไปครับและอาจจะส่งผลให้ไฟฟ้าเนี่ยกระโดดข้ามขั้วกันได้และเกิดไฟฟ้าลัดวงจรภายในได้นั่นเองการใช้ฉนวนเป็นตัวกั้นแบบของแบรนด์ Vena นะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้มากทีเดียวเลยล่ะครับนี่ก็คือการออกแบบของแบรนด์ Vena สำหรับตัวแนวตั้งที่แตกต่างกันออกไปจากในตลาดนั่นเองนะครับตอนนี้ของแบรนด์ Vena มีสองหัวข้อแล้วนะครับก็คือเรื่องของตัวป้องกันการเสียบคร่อมและการจัดวางตัวนำนะครับโดยมีฉนวนกั้นทุกตัวนำนั่นเองนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าแบรนด์อื่นอาจจะผิดมาตรฐานหรืออะไรนะเขาอาจจะอยู่ในมาตรฐานแต่ว่าผมก็ดูในเรื่องของการออกแบบกับการ เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานะครับซึ่งแบรนด์ Vena เขาก็ทำได้ดีนะครับข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของวัสดุนะครับผมขอพูดถึงวัสดุเฉพาะด้านบนสีขาวๆที่มีการสัมผัสกันระหว่างตัวเต้าเสียบและเต้ารับนะครับตรงของแบรนด์ Vena เลือกเลือกใช้ประเภทยูเรียนะครับยูเรียแข็งครับแต่ก็ตามมาด้วยความเปราะนั่นเองอาจจะกระแทกและแตกได้นะครับมีโอกาสแตกเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า พี ซี แต่พลาสติกยูเรียนะครับเป็นเทอร์โมเซตเมื่อโดนความร้อนสูงเนี่ยมันจะไม่หลอมเหลวครับมันจะไม่เสียรูปครับมันยังเก็บทรงอยู่นั่นเองก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยครับผมเอาไฟไปจ่อขนาดนี้นะครับมันยังเก็บทรงอยู่ได้เลยนะครับในทางกลับกันนะครับ พี ซี เนี่ยเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับเมื่อโดนความร้อนสูงเนี่ยมันจะอ่อนตัวและหลอมละลายได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว พี ซี เพียวๆนะครับไม่มีการใส่สารหน่วงไฟเนี่ยมันจะติดไฟนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่สารหน่วงไฟไปนะครับเหมือนเกรดที่เราใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่า พี ซี ที่ป้องกันการลามไฟได้นั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับการเผาหรือการจุดไฟขนาดนี้นะครับผมแค่อยากให้เห็นลักษณะที่การเสียรูปของตัวเทอร์โมเซตที่เป็นของยูเรียและเทอร์โมพลาสติกนะครับที่เป็นของ พี ซี นั่นเองจะได้เห็นความแตกต่างกันนะครับหากเพื่อนๆสงสัยว่าแล้วตัวความร้อนมันมาจากไหนนะครับสิ่งที่เจอบ่อยที่สุดก็คือตัวเต้ารับหลวมครับเป็นเต้ารับที่ไม่ได้มาตรฐานหรือคุณภาพนั่นเองครับเมื่อมีอาการหลวมนะครับมันจะเป็นสาเหตุของการเกิดอาร์คตามที่ทุกคนเห็นเลยครับซึ่งตัวนี้เป็นแบบจำลองที่ผมสร้างขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้เห็นการอาร์คที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามีหน้าสัมผัสมันไม่แนบสนิทนั่นเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่า พี ซี เนี่ยจะเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับเมื่อโดนความร้อนเนี่ยสูงเนี่ยจะอ่อนตัวหรือหลอมละลายเนี่ยนะครับแต่ตัวมันเองนะครับมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับแล้วก็แตกยากนะครับสามารถบิดโค้งงอได้นะครับซึ่งมันเป็นข้อดีส่วน สำคัญของ พี ซี เช่นกันการลามไฟไม่ได้แปลว่าไม่ติดไฟนะแต่มันสามารถดับได้ด้วยตัวมันเองนะครับซึ่งในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีการออกแบบหรือเลือกใช้ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละตำแหน่งนะครับ สำหรับเรื่องของตัวเต้ารับแนวตั้งของแบรนด์ Vena ตัวนี้ก็เลือกใช้ยูเรียนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดสัมผัสของการเชื่อมต่อระหว่างตัวเต้ารับและตัวเต้าเสียบนั่นเองนะครับส่วนในตลาดหลายๆแบรนด์อาจจะใช้ยูเรียบ้างและมี พี ซี บ้างนะครับผมก็เลยเปรียบเทียบสองประเภทเป็นยูเรียกับ พี ซี สองอันนี้นะครับไม่มีอันไหนผิดนะครับทุกคนมาตรฐานไม่ได้บอกว่าห้ามใช้อันไหนแต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันผมก็อยากให้ทุกคนชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าอันไหนมันคิดว่าเราซีเรียสมากกว่าอันไหนที่เราให้ความสำคัญมากกว่านะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยคิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันได้นะครับไม่เป็นไรแต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจหรือนำไปประยุกต์ใช้หรือเอาไปต่อยอดในการเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ